ดีค่ะวันนี้เรามาพบกับยี่ห้อเดิมอีกแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นยี่ห้อ Dongcheng นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า Dongcheng นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น DZZ90 นะคะ ลูกค้าจะเป็นแท่นเจาะคอนกรีต 90 มิลลิเมตรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ การรับประกันจะอยู่ที่ 1 ปีนะคะ ลูกค้า www.ski.com นะคะ อุปกรณ์ที่แถมในกล่องเดี๋ยวหนูจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าว่ามีอะไรแถมมาบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าข้อมูลนะคะกำลังไฟฟ้านะคะจะอยู่ที่ 1,350 วัตต์เลยนะคะ ความเร็วรอบปากจะอยู่ที่ 0 ถึง 2,300 รอบต่อนาทีเลยนะคะ ลูกค้า ความสามารถในการเจาะสูงสุดจะอยู่ที่ 90 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักจะไม่เกิน 4.5 กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นน้ำหนักเบานะคะ ลูกค้าเป็นประเภทมือถือนะคะ สามารถปรับความเร็วได้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะจะสามารถชักขึ้นชักลงได้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าหนูจะมารีวิวตัวแท่นเจาะคอนกรีตนะคะ ลูกค้าที่เป็นมีขาตั้งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นมือถือได้นะคะเดี๋ยวจะพาไปลองเครื่องกันนะคะ ลูกค้า